เป็นอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าว มันจะดีกับคนที่เป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือดัชนีน้ำตาลต่ำแล้วก็กินแล้วเหมือนดับกระหายทำให้แบบเราเหมือนจริงๆพอเหมือนคนเราอยากน้ำตาลพอกินอันนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะทำให้ความอยากเราลดลงเหมือนกินอเมริกาโน่กับอันเนี้ยแทน
อื ม อ้าว อ่า ร้านเล็กๆบรรยากาศชิลๆแต่ว่า อุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบของเขานะคะ ใช้ของดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะว่าที่ร้านนี้มีเมนูอะไรบ้าง ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่น่ารักน่ารัก เวลาใครมาที่สุพรรณก็มาแวะมาทานได้นะคะ แล้วเมนูก็จะมีเยอะแยะหลากหลายเลยค่ะ เครื่องชงกาแฟของที่นี่ก็จะใช้เครื่องที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ กลิ่นของกาแฟและรสชาติก็จะดีมากส่วนส่วนประกอบของพวกนี้ก็ใช้ของดีทั้งหมด รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมอร่อยเข้มข้นหวานมัน ใช้ได้สุดยอด
เผอิญโชคดีมากเลยนะคะวันนี้ได้เจอเจ้าของร้านนะคะชื่อคุณคุณว่านนะคะคุณว่านเป็นเจ้าของร้านที่คนคนสวยก็เลยว่าจะขอถ่ายสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ว่ามีแรงบันดาลใจเดี๋ยวมาถามพี่ว่านตรงนี้ก่อน ว่ามีแรงบันดาลใจในการทำร้านนี่ยังไงทำไมถึงแบบคิดมาทำร้านกาแฟ
เพราะว่าจริงๆชอบชอบกินกาแฟอยู่แล้วเหมือนว่าปกติเราก็ไปหาร้านกาแฟอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยแบบว่า
อื ม อืม
ไหนๆก็กลับมาทำงานที่บ้านก็อยากมีอะไรที่แบบว่าได้ผ่อนคลาย
อ๋อ
อ่าได้คิดเมนูเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ เมนูที่ที่ว่าที่ว่าพี่ว่านคิดเองเนี่ย
ค่ะ
เมนูอะไรบ้างคะเมนูที่เราได้ create ของเราขึ้นมาเองเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถ้า create ของเราขึ้นมาเองน่าจะเป็นตัวนี่ rose เอ่อ apple rose เมนูตรงนี้หายไปไหน <laughs> แอปเปิลอาว่าน Earl Grey
อ่า
โอ้
อ่า apple rose
นี่ชื่อเจ้าของร้านเลยนะคะเนี่ยว่านเออเก
ใช่ ก็จะเป็นน้ำว่านหางหางจระเข้ใส่กับชา Earl Grey
น่ากินเนาะแค่ฟังดูก็น่ากินแล้วนะ
แล้ว
โอ
แล้วก็จะมี
้
apple rose
โอ้
น่ากินไหม
โหมีเสียงมาไกลๆว่าน่ากินด้วย
ใช้ชา Twinings ด้วยนะคะที่นี่อ่
โอ้
เฮ้
าจริง
ยของดีอีกต่างหา
โอ้
เฮ้ยร้านโปรด
กโอ้โห ร้านโหดโอ้
ร้านโหด
ร้านโปรด
เออ
โหดเขาบอกโหด
เอาโหดโหดเหรอโหดโอเค
โอ้ร้าน
โหด
มีคน
ไม่ร้านโปรดร้านโปรด
มีคนมาบอกว่าร้านโหดค่ะ
ร้าน
ร้านโหดร้านโหดหมายถึงว่า
ร้านโปรดร้านโปรด
อ่าร้านโปรดด้วย
เมื่อกี้ให้ให้ให้น้องไปกินของที่โรบินสันบอกว่าไม่เป็นไรร้านเนี้ยอร่อยกว่า
อ๋อร้านนี้ของดีของแท้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือถ้าเป็นแนะนำก็คือว่าว่านเออร์เกรนี่ก็คือชื่อเจ้าของร้านคนสวยด้วยนะคะขอบอกโสดด้วยตอนนี้โสดด้วยโสดด้วยตอนนี้แล้วก็ก็คือว่าเป็นมีว่านหางจระเข้
ใช่
ผสมกระชาเออร์เกรของทไวนิ่งด้วย
ใช่ ใช่
สุดยอดแล้วมีอันไหนอีกคะพี่ว่านที่จะแนะนำ
ก็จะมี apple rose ก็จะเป็นน้ำแอปเปิลใส่กลิ่นเหมือนกลิ่นกุหลาบเนี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ Apple Rose
ก็เหมือนเป็นเป็นน้ำแบบโซดาเหมือนอิตาเลียนโซดา
แล้วดูราคาสิคะห้าสิบบาทห้าสิบบาทถูกว่า
<laughs> Twinings ใช้ห้าสิบบาทเองอะ
เออ Twinings ห้าสิบบาทคือไม่ต้องไม่ไม่ต้องเดี๋ยวนะขอขอไม่ต้องสงสัยเลยว่าเช้าเช้ามาร้านนี้คนเยอะมากมีทั้งคุณหมอมีทั้งเจ้าหน้าที่ธนาคารมีทั้งเซลล์มาเยอะมากอ่ะของอะไรเราต่อ
ทำ ใช้ของดีเหมือนว่าเหมือนเราทำกินเองเพราะว่ามันเป็นร้านที่เรากินเองอยู่แล้วร้านที่เรา
อืม
ทำยังไงที่แบบเรากินแบบไหนเราก็อยากให้ลูกค้าได้กินแบบนั้นอ่า
คือว่า ทางคุณว่านเนี่ยนะคะน้องว่านเนี่ยชอบที่จะทานกาแฟอยู่แล้วแล้วก็ที่บ้านพ่อกับแม่ก็ชอบทานกาแฟก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ของที่เราเนี่ยทานเองดื่มเองก็เลยเลือกใช้ของดีแล้วก็เผื่อแผ่มาถึงลูกค้าด้วย
ใช
อย่างนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะบอกให้
่
อืมน่ารักมาก
แล้วก็มีมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหม
ถ้าแนะนำอีกอันนึงเพิ่งเพิ่งออกมาใหม่ค่ะจะเป็นจะเป็นอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าว
อืม โห สุดยอด
ก็คือจะใช้จะใช้เหมือนน้ำมันช่อน้ำช่อดอกมะพร้าว มาผสมกับเออคล้ายๆกับกาแฟดำอะค่ะ
น้ำช่อดอกมะพร้าว
ใช่
ช่อดอกมะพร้าวมาจากตรงไหน
คือจะคือคือเขาสกัดเย็นมาแล้วก็เหมือนเออมันจะดีกับคนที่เป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือดัชนีน้ำตาลต่ำ
อ
แล้วก็กินแล้วเหมือืนดับกระหายทำให้แบบเราเหมือนจริงๆพอเหมือนคนเราอยากน้ำตาลพอกินอันนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะทำให้ความอยากเราลดลงเหมือนกินอเมริกาโน่กับอันเนี้ยแทนแทนที่จะเป็นน้ำตาลแทนที่จะเป็นอะไรที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ย
ม อ้าว อ่า
แล้วมันหวานไหม
อันนี้คือหวานคล้ายๆน้ำตาลสด กลิ่นจะคล้ายๆน้ำตาลสดค่ะแต่ว่า
อ๋อ
มาจากมาจากไหน
ดี อันนี้ ซื้อคือมันจะมียี่ห้อของเขาแหละค่ะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือของเขาเลย
อ๋อ
มันซื้อจากอันนี้เลยซึ่งเราก็เอาอันเนี้ยแหละมาทำแต่ก็คือขายปลีกด้วย
อ๋อ
ใช่ชื่อชื่อ Have a Health
น้ำ ช่อดอกมะพร้าว
เอ้ย Have Healthy
แล้วเราเอามาผสม กาแฟเหรอคะ
Have a health
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูแนะนำตอนนี้คือคนกินเยอะมากเขาบอกอร่อย
โอ้น้องวาน โอ้เข้าใจเข้าใจคิดมาก
ใช่อร่อย
คืออะไรผสมอะไรนะ
น้ำ
น้ำมะพร้าว
ช่อดอกมะพร้าว
น้ำช่อดอกช่อของดอกมะพร้าวด้วยนะคะ
เนี่ย แคลอรี่ต่ำดัชนีน้ำตาลต่ำแล้วก็เนี่ยมีมีพวก
อ่า
พวกแร่ธาตุอะไรต่าง
เยอะมากเลย แล้วก็คนช่วงนี้ก็คือขายดี
อันนี้ขายดีลูกค้าแบบชอบกินแล้วก็ติดใจ
ขาย อ
มันจะ
ใช่
ืม
หอมไหม
มันดีกว่าน้ำตาลใช่แล้วก็มีหอมคล้ายๆกลิ่นกาแฟดำค่ะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องกินไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่เป็นอันนี้แทน
หอมหวานกว่าน้ำตาล
อ๋อ
อ๋อมันก็ไม่อ้วนไง
แก้วเท่าไหร่คะพี่ว่านขายแก้วเท่าน้องว่านขายแก้วเท่าไหร่
อันนี้อันนี้หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทเองนะคะโอ้โห
ใช่ใช่
ถ้ากาแฟร้านดังๆเท่าไหร่แล้วที่หกสิบห้าบาทเองนะคะแล้ว
ดีมากเลย
ใช่
ของดีด้วยนะคะ
อืม
โอ้โหนี่เม
ก็ใส่อันเนี้ยครึ่งแก้วแล้วก็เป็นช็อตกาแฟข้างบน
เมนูแนะนำเลยนะคะถ้าผ่านมาสุพรรณนะคะตรงเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะถนนเทศบาล
อ๋อ
ถนนประชาธิปไตย
ก่อน ถนนประชาธิปไตยก่อนจะออกถนนใหญ่นะคะแวะมา search ได้เลยค่ะ
อายาลาคอฟฟี่
ไอยราคอฟฟี่ง่ายๆเลยแล้วก็แวะมาลองชิมดู
เจอแน่นอน
กาแฟ
Google
กาแฟช่อดอก มะพร้าว
Google Map ได้ค่ะ
อยากมาเจอ
Google Map ไอยาลาคอฟฟี่
ไอยราคอฟฟี่มาจะมาเจอนี่บาริสต้าสวยๆก็มาได้ที่นี่
พี่ว่านคนสวย
นี่นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาที่นี่หรืออยากจะคุยกับอยากจะคุยกับน้องว่านนะคะน้องว่านมีมี ไอ จี ของตัวเองด้วยตอนนี้น้องว่านก็มีธุรกิจใหม่ นะคะน้องว่านเอาพูดนิดนึงติดตามไอจี
ติดตามไอจีเปิดวาร์ปหน่อย
ติดตาม ไอ จี นะคะ เป็นธุรกิจใหม่นะคะเอ่อขายของมือสองเฟอร์นิเจอร์มือสอง
เออ
About Selected ค่ะ ใน ไอ จี ติดตามกันได้นะคะ
เดี๋ยวขึ้นให้แม่
ขึ้นให้ข้างล่างข้างล่างนี้นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ เออขายของดีของถูกนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คนนี้เป็น working woman ตัวจริงเลยค่ะยังไงวันนี้ก็
<laughs> ทำทำทุกอย่าง
ก็แค่นี้ก่อนนะคะกับกับน้องว่านนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs>